สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนวิธีส่ง quest แบบไวๆนะครับเป็นวิธีที่เราจะไม่ต้องอยู่หน้าจอนะทุกคนเพื่อนๆสามารถทำตามได้นะครับก็มันเป็นวิธีที่จะทำให้เพื่อนๆส่ง quest แบบเราไม่ต้องอยู่หน้าจอเรายืนเฉยๆก็ให้มันส่ง quest ให้เราอัตโนมัตินะทุกคนแต่สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำก็คือเพื่อนๆต้องไปหาตัว Brainrot มานะครับตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะเพื่อนๆต้องไปหามาทั้งหมด 22 ตัวนะครับก็เดี๋ยวพี่จะมาบอกเทคนิคนะทุกคนว่าก่อนที่เราจะมาส่ง Delivery ตรงนี้เราต้องเตรียม Brainrot ให้พร้อมก่อนนะครับทั้งหมด 22 ตัวก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆเก็บมาหลายๆชุดนะครับก็ดูอย่างพี่นะตอนนี้พี่เก็บมาทั้งหมดพี่ต้องการส่งครั้งละ 20 รอบนะพี่ก็จะไปเก็บ Brainrot มาทั้งหมด 20 ตัวแบบที่ขึ้นบนหน้าจอพี่ก็จะเก็บมาอย่างละ 20 ตัวนะทุกคนนี่ตัวแรกนะที่พี่ต้องเก็บก็คือตัวนี้พี่ก็จะ mark หัวใจไว้นะครับ20 ตัวสมมุติต้องการตัวนี้นะทุกคนนี่สมมุติต้องการตัว Epic ตัว Epic มันก็จะมีอยู่ตัวเดียวที่ขึ้นบนหน้าจอนะทุกคนก็มี 22 ตัวเพื่อนๆก็ปิดทุกอันก่อนนะครับเปิดไว้แค่พวกนี้2ตัวนี้เราเพื่อนๆต้องการตัว Epic เพื่อนๆก็ติ๊ก Epic นะครับก็ติ๊กเสร็จปุ๊บแล้วเพื่อนๆก็คอยมาดูในกระเป๋านะครับก็ให้ตัวเนี้ยขึ้นมาให้มันครบตามจำนวนที่เพื่อนๆต้องการตัวนี้พอเราได้ครบนะทุกคน mark หัวใจเสร็จเราไปกด sell นะทุกคนเพื่อที่ให้หมดสล็อตแล้วก็เราก็กดปิด Epic แล้วก็ไปเก็บ Legendary แล้วเก็บทีละช่องพอกดเปิด Legendary นะเพื่อนๆก็มาดูที่กระเป๋านะ เราต้องเก็บตัวซีน่านะเพื่อนๆก็ต้องเก็บซีน่าให้ครบตามจำนวนที่เพื่อนๆต้องการส่งกี่รอบพี่ต้องการ20พี่ก็เก็บมา20ตัว แล้วตัวที่2ที่ต้องการไอ้บานาน่าไอ้โลมากล้วย พี่ก็เก็บมา20ตัว แล้วก็ตัวอะไรอีกแก๊งเตอร์นะแก๊งเตอร์นี่พี่ก็เก็บมาละ20ตัวเห็นไหมไอ้ตัวเนี้ยตัววัวกระทิงน่ะเพื่อนๆเก็บแค่ตัวเดียวพอนะอย่าไปเก็บมาหลายตัวนะเพราะหลังจากเราส่งแล้วเขาจะให้ตัวนี้เรากลับมาเรื่อยๆนะครับก็เก็บไว้แค่ตัวเดียวพอก็ช้างพี่ก็เก็บช้างมาทั้งหมด20ตัวเพราะช้างต้องใช้ตัวนี้นะทุกคนนี่ตัวนี้พี่ก็เก็บมา20เห็นไหมพี่เก็บครบแล้ว20พี่จะส่งรวดเดียว20รอบส่วนตัวมาดุงนะทุกคนนี่ตัวนี้เพื่อนๆก็เก็บแค่ตัวเดียวพอเท่านั้นนะครับหลังจากเราส่งเขาจะวนกลับมาให้เราเรื่อยๆนะครับ Legendary พี่เก็บครบแล้วเห็นไหมก็หลังจากเราได้ตามจำนวนที่เราต้องการครบแล้วนะทุกคนก็ปิด Legendary ทิ้งแล้วก็ไปเก็บ Mythic เราจะเก็บทีละช่องนะทุกคนเก็บทีละช่องก็มา Mythic นี่พี่ก็เก็บฟลามิงโก้ได้ละไอเครื่องบินเป็ดพี่ก็เก็บมาละ20ตัวนี่เครื่องบินกวางพี่ก็เก็บมาละ20ตัวนี่เบบี้พี่ก็เก็บมาละ20แล้วก็เปโต้นะพี่ก็เก็บมาแล้ว20ตัว secret วัวมะเขือเทศไป20ตัวแล้วก็พิซซ่า20ตัวนี่กะหล่ำ20ตัวส่วนที่ตัวพี่ไม่มีคือ Godly นะเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆจะหาตัว Godly นะครับมาเปิดไข่อันนี้นะทุกคนไข่ Godly นี่พี่มีอยู่เกือบ 2,000 ฟองอ่ะพวกไข่ Godly เนี่ยเพื่อนๆน่าจะมีกันเยอะนะเวลากระเป๋าเต็มนะทุกคนเราไม่ต้องซีเรียสนะหลังจากกระเป๋าเต็มอ่ะเราสามารถเปิดไข่แล้วก็ จากตรงเนี้ยกระเป๋าเราเต็ม 400 นะทุกคน ก็พอเรากดอะของก็ยังจะเข้าตัวเรานะ ก็จะกลายเป็นแบบเราก็จะมีของเป็น 401 402 403 404 เราก็เปิดไปเรื่อยๆเลย จนให้เนี่ยเมื่อกี้พี่กระเป๋าเต็มใช่ไหมแล้วพี่เปิดได้ซีโม่แล้วมาดูในตัวพี่พี่มีซีโม่เห็นไหมกระเป๋าพี่เต็มแล้ว แต่ของก็เข้าตัวนะทุกคน ก็เนี่ยเดี๋ยวพี่จะเปิดจนได้อย่างละ 20 ตัวนะ หลังจากเราเปิดไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราก็จะได้รับเจ้า Godly อย่างละ 20 ตัวนะทุกคน ตอนแรกกระเป๋าเราเต็มนะทุกคนเนี่ยพอเราเปิดไข่ไปเนี่ยก็ยังของก็ยังเข้าอยู่ในกระเป๋าเรานะ นี่พี่เปิดได้มา พี่ต้องการแค่ 20 ตัวนะ แต่มันมาถึง 25 ตัวเลย อันนี้เป็นยีราฟนะทุกคน แล้วก็มี อะไรอีกนะ มีลาล่า ลาล่านี่พี่ได้มา 30 ตัวเลย ต้องการแค่ 20เราก็ได้ไอ้นี่มาแล้ว แล้วก็ซีโม่นี่เราก็ได้ซีโม่มา โอ้โหซีโม่ล่อมา 40 ตัวเลย แล้วก็มีแมทธิโอนะ เราก็จะเปิดไข่ Godly ตอนกระเป๋าเราเต็มนะทุกคน ของก็จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าเราแบบเราไม่ต้องใช้สล็อตเลยนะทุกคน ก็แนะนำให้เพื่อนๆมาเปิดตอนที่กระเป๋าเราเต็มนะ ตอนนี้เราก็วัตถุดิบครบแล้วนะทุกคน วิธีทำนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเดินมาที่อยู่ตรงหน้า Delivery ตรงนี้นะทุกคน ก็มากดที่ 3 จุดตรงนี้นะครับ มากดตรงคำว่า Recorder ตรงนี้นะ นี่ หลังจากเพื่อนๆกดแล้วก็มากดคำว่าบวก แล้วก็กดคำว่า Create นะ หลังจากกด Create แล้วเพื่อนๆก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ ก็วิธีทำเพื่อนๆทำช้าๆนะ ไม่ต้องทำไว เพราะถ้าเราทำเร็วเกินไปแล้วเดี๋ยวระบบมันวิธี auto เดี๋ยวมันจะรวนนะทุกคน วิธีนี้เพื่อนๆต้องใจเย็นๆนะทำช้าๆกด Create ปึ๊บ แล้วก็มากด Restart ตรงนี้ทันทีนะทุกคน แล้วก็กด Yes หลังจากกด Yes เสร็จเพื่อนๆกดเปิดกระเป๋าขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ชื่อตามนี้เลยนะทุกคน แล้วก็มากดช่องแรกนะ อย่ากดช่องอื่นนะทุกคน ต้องมากดช่องแรก แล้วก็ลบ แล้วก็มาพิมพ์ซีน่าข้างหลัง แล้วก็มาพิมพ์คำว่านิต้าข้างหลัง นี่พิมพ์ตามพี่ได้เลย แล้วก็แก๊งเตอร์พิมพ์ว่าทาร่าตรงนี้ เวลาเราพิมพ์เราต้องให้มันเจอแค่ตัวมันตัวเดียวนะทุกคนเนี่ย ถ้าอย่างนี้ไม่ได้เราต้องพิมพ์ชื่อเต็มนะทุกคน นี่บาเบอร์บ้านี่พิมพ์อย่างนี้ แล้วก็กดส่ง ปึ๊บ แล้วก็แฟนโต้เราพิมพ์แค่แฟนโต้พอ ช้าง แล้วก็ลาร์ด แล้วเวลาเรากดส่งเรากด E ค้างนานหน่อยนะครับ เราอย่ากด E ทิ้งไว้ เราอย่าปล่อย E ไว้นะ นี่แล้วก็มากดมาดุง แล้วก็กดส่ง แล้วก็กดโบเต้ แล้วก็พิมพ์ชื่อมันยาวนิดนึง แล้วก็กดส่ง แล้วก็ฟามิงโก้ นี่แล้วก็เลือกช่องแรกนะทุกคน แล้วกด E แล้วก็ลบ อันนี้เราก็พิมพ์คำว่า GUS ก็พอ แล้วก็กดส่ง E ค้างปึ๊บ แล้วก็ตัวนี้ก็พิมพ์ R มันนี่พิมพ์แค่นี้พอ AR พิมพ์ตามพี่ได้เลย เวลาถ้าพิมพ์ตามนี้ก็จะเจอแค่ตัวเดียวนะทุกคน นี่พิมพ์ baby แล้วก็กดส่งช่องแรก กด E ตัวนี้ก็ pesto แล้วก็พิมพ์แค่ pesto แล้วก็กดเลือกช่องแรก กด E ตัวนี้ Simo เราก็พิมพ์คำว่า Simo แค่นี้ เลือกช่องแรก กด E แล้วก็ giraffe ก็ กดตามนี้ ก็เลือกช่องแรก กด E เหมือนเดิม นี่แล้วก็เลือกช่องแรกกด E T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  E O เราพิมพ์แค่นี้พอ แล้วก็เลือกช่องแรกกด E รถก็พิมพ์คำว่า L U I S แล้วก็เลือกช่องแรกกด E แล้วก็โตโร่พิมพ์แค่นี้ อันนี้วัวนะครับ กด E พิซซ่าเราก็พิมพ์คำว่า K C แค่นี้ กดเลือกช่องแรกกด E แล้วก็กาลัมเราก็พิมพ์แค่นี้ นี่กาลัม กด E หลังจากเพื่อนๆกด E เสร็จแล้วกดปิดกระเป๋าออกมาหน้ากดปิดกระเป๋าแล้วกด stop ทันที แล้วกดคำว่า save นะครับ หลังจากกด save เสร็จนะครับ ให้มากด3ขีดตรงนี้เราเลือกมาเป็น infinity แล้วตรงนี้ปรับเพิ่มความเร็วนะครับ สามารถปรับเพิ่มความเร็วได้เราปรับเป็น 1.5 พอ เดี๋ยวลอง test ดูก่อนว่า 1.5 มันใช้ได้ไหมแล้วเดี๋ยวเราดูนะครับว่ามันจะทำตามที่เราบอกไหมเดี๋ยวพอเรากด play เขาจะสามารถส่ง auto ให้เราทันทีนะทุกคนดูกัน นี่เขาก็จะพิมพ์ให้เรานะ แล้วมันก็จะเร็วกว่าเราพิมพ์เองด้วยนะทุกคน เห็นไหมนี่ พี่ก็จะใช้วิธีนี้ในการส่ง quest นะทุกคนก็เราก็สามารถพับหน้าจอแล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้นะทุกคนไม่ต้องอยู่หน้าจอนี้ก็ได้ ก็คือเราไปกินข้าวกลับมาแล้วก็ส่งเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็แค่หาตัวละครมาส่งใหม่ ง่ายๆแค่นี้เอง พี่ก็จะทำอย่างเงี้ยหาเมล็ดจนเรามีหน้าที่แค่หาตัวละครนะทุกคนแล้วก็เวลาส่งเราก็ไม่ต้องส่งเอง เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะว่าทำได้ไหมก็ถ้ามันติดตรงไหนเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เห็นไหมทุกคนมันพิมพ์เร็วกว่าเราอีก <laughs> เราไม่ต้องทำอะไรเลยเราปล่อยให้มันส่งเนี่ยแล้วหลังจากเราเสร็จหลังจากมันเสร็จใช่ไหมมันก็จะกดต่อให้เรา restart ให้เรา auto แล้วก็มันก็จะส่งต่อวนอย่างนี้วน loop ให้เราไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนความเร็วนะทุกคนเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนความเร็วนะทุกคนเวลาเปลี่ยนความเร็วนะทุกคนก็มากดที่3ขีดตรงนี้นะครับแล้วมาเลือกตรงคำว่า speed ตรงนี้นะทุกคนปรับตามที่เพื่อนๆลองทดลองได้นะครับเพราะบางทีเร็วไปมันก็จะส่งแบบว่าส่งไม่ติดอะทุกคนก็ถ้ามันไม่ติดเพื่อนๆก็ปรับความเร็วลงนะครับเดี๋ยวเราลองปรับเป็นคูณ2ดูนะว่าได้ไหม เพราะถ้าคูณ2ก็จะเร็วมากๆเดี๋ยวเรารอเขาส่งคูณ2ไม่ได้แน่เลย <laughs> ถ้าคูณ2แต่คูณ2มันแต่ถ้าคูณ2มันมีวิธีอยู่เพื่อนๆต้องทำช้าๆครับ เพื่อนๆต้องทำช้าๆมันถึงจะคูณ2มันถึงจะส่งได้ เดี๋ยวรอดูว่าจะแป๊กไหมถ้าคูณ2ส่งได้ก็จะเร็วมากๆเนี่ยเพื่อนๆดูดิมันส่งเร็วให้เราเร็วโคตรๆเลย <laughs> นี่หลังจากคูณ2เราใช้ได้นะทุกคนก็กด restart มันก็จะ restart แล้วก็ส่งให้เราไปเรื่อยๆ เนี่ยแป๊บเดียว <laughs> เราก็ปล่อยมันไปเนี่ยเราก็ไปทำอย่างอื่นได้เลยทุกคนสบายมาก แบบสบายสุดๆให้เขาส่งตัวไปเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆเห็นวัวไหมไอตัวเมื่อกี้เราถือแค่ตัวเดียวเราก็จะได้กลับมาเรื่อยๆอย่างไอมาดุงเนี่ยเราก็จะได้กลับมาเรื่อยๆนะทุกคนเนี่ยมาดุงเราก็ไม่ต้องมีเรามีแค่ตัวเดียวพอเราส่งได้ตลอดเลย ตอนนี้พี่ได้เมล็ดมา5อันแล้วนะทุกคน ก็หลังจากเราส่งเราก็จะได้การ์ดมาด้วยนะครับนี่เราก็ได้ potion ยาแดงด้วยนะทุกคนนี่มียาแดงด้วย แล้วเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูหลังจากพี่ส่งครบนะพี่จะได้ทั้งหมดกี่อัน เดี๋ยวเราพี่ปล่อย auto เลยพี่จะปล่อย auto ไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนจบนะทุกคนว่ามันใช้เวลาไวมากๆเราไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวเราปล่อยต่อปึ๊บ นี่พี่ใช้ความเร็วระดับคูณ2นะก็เพื่อนๆสามารถปรับเป็นคูณ2ได้ก็ทำช้าๆตามทำช้าๆตามที่พี่บอกอะครับว่าเราต้องใจเย็นๆในการพิมพ์นะทุกคนอย่าพิมพ์ไวนะครับ อ้าวเมื่อกี้เอ๋อเลยเนี่ยเร็วไปมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนถ้าเป็นแบบนี้เพื่อนๆก็ต้องลดความเร็วลงนะครับถ้ามันไม่ยอมส่งในตัวนี้ แล้วก็ถ้ามันแป๊กอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็กด play ใหม่ไปเลยแล้วเดี๋ยวเขาพิมพ์ชื่อไปถึงเจ้าช้างเขาก็จะ ไปต่อให้เราเองเดี๋ยวพี่จะปล่อยไปเรื่อยๆหรือไม่ก็เราก็สามารถปล่อยให้เขารันไปได้เรื่อยๆนะทุกคนเพราะบางทีมันก็จะแบบกดไม่ติดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยให้เขารันไปได้เลย ถ้าเพื่อนๆลองดูแล้วเอ้ยมันยังกดให้เราอยู่ก็ไม่เป็นไร และแล้วเราก็ส่งครบ20ครั้งเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็เป็นวิธี AFK ที่สะดวกสบายมากๆทุกคนเราไม่ต้องพิมพ์ส่งเองเลยนะทุกคนเราก็แค่มายืนตรงนี้แล้วเราก็กดเราก็กดให้เขาเราก็กดโปรแกรมให้เขา ส่ง quest auto เลยนะทุกคนนี่เราก็จะได้ base card มาพี่มี351แพ็คแล้วก็มียาแดง Riot Potion 500ขวดแล้วก็เมล็ดได้มา20เนี่ยเมื่อกี้พี่ส่งไป20รอบนะทุกคนก็ตัวทุกตัวที่พี่รับมาหายไปหมดละเบบี้ซีน่าจาก20ตัวเหลือ0ละก็พี่ก็จะมาบอกวิธีที่เพื่อนๆจะต้องหาพวก Brainrot นะทุกคนก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆเอาขวดยาแดงพวกเนี้ยไปกดเปิดใช้นะครับเวลาเราจะหา Brainrot มาก็อย่างเช่นเพื่อนๆจะหาตัว Legendary นะครับหรือ Mythic อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆกดเปิดไปใช่ไหมแล้วเพื่อนๆก็มากดยาแดงนะ ถ้าเพื่อนๆอยากหา Brainrot มาส่ง quest นะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆใช้ยาแดงนะครับก็กดไปเลยนะครับกดไปเลยกดกี่ขวดก็กดไปเลยนี่กดไปเลย1ชั่วโมงทุกคนก็กดไปปุ๊บแล้วก็เขาจะวิ่งออกมาเป็นขบวนรถไฟอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถ เลือก Brainrot เลยนะครับว่าจะเก็บตัวไหนพี่ก็แนะนำว่าให้เก็บทีละอันนะทุกคนก็เก็บเป็น Mythic ก่อนแล้วก็ Legendary Epic แล้วก็ตามที่พี่บอกก็พวก Godly อะไรก็รอกระเป๋าเต็มก่อนแล้วก็ค่อยกดเปิดไข่นะครับก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับวิธีส่ง quest แบบ AFK เพื่อนๆไม่ต้องอยู่หน้าจอเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปใช้ตามกันดูนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย